คลิปนี้นะคะเรามาหารายได้เข้าบัญชีกันดีกว่าค่ะ ใครที่กำลังจะหาทั้งเป็นแบบงานหลักเลย หรือว่างานเสริมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะเตรียมมาพร้อมกับทริคทุกอย่างเลยค่ะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ ให้ได้รายได้เยอะๆจากการทำด้วยนะคะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหารายได้เข้าบัญชีของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ไป สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เดียกลับมาช่วยเพื่อนๆหารายได้เข้าบัญชีของเรากันอีกแล้วค่ะสำหรับการทำ LazAffiliate นะคะ หรือว่าการหารายได้ผ่านช่องทาง Lazada นี่คนพากย์เสียงแอปหรือเปล่าเนี่ยเออก็เดี๋ยวเดียจะมาสอนแบบจับมือทำไปด้วยกันเลยนะคะอ่ะเพื่อนๆส่งมือมาค่ะ เอ้ยงั้นก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มจับมือกันไปสมัครแล้วก็จับมือกันไปทำเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดียขอมาอธิบายก่อนละกันค่ะว่าการหารายได้ในรูปแบบ Affiliate มันคืออะไรและเราจะได้เงินจากมันได้ยังไงนะคะ สำหรับการหารายได้ด้วยวิธี Affiliate เนี่ยนะคะ มันก็คือการที่เราเนี่ยไปเป็นนายหน้าขายของให้กับสินค้าใน Lazada ค่ะ แล้วพอเราสามารถขายสินค้าให้กับเขาได้อะค่ะ เขาก็จะตอบแทนเรามาเป็นรูปแบบของคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีของการทำ Affiliate เลยเนี่ยนะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีร้านค้าใน Lazada ก็ได้นะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งสต็อกของเองด้วยค่ะ และเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปส่งสินค้าเองด้วยนะคะ แล้วก็เดียมั่นใจเลยว่าจะต้องมีข้อสงสัยข้อนี้แน่นอนค่ะว่าแล้วถ้าเราอ่ะมีผู้ติดตามน้อยเราจะสามารถสมัคร Lazada Affiliate ได้ไหมทุกคนคะ สามารถสมัครได้นะคะ เพราะเดียบอกเลยว่าสำหรับข้อดีของการทำ Lazada Affiliate นะ คือเรามีคนติดตามเพียงแค่หลักร้อยอะเราก็สามารถสมัครได้แล้วค่ะ หายห่วงเรื่องนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ส่งมือมาให้เดียค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจับมือไปทำ Affiliate Lazada พร้อมๆกันนะคะ จับมือไว้เราไปด้วยกัน ก็สำหรับการทำ Affiliate Lazada เนี่ยนะคะ เขาจะมีเงื่อนไขอยู่เพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ นั่นก็คือ อย่าเกลียดเดียนะคะขอร้องสำหรับเงื่อนไขเขาเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมีบัญชีในแอปพลิเคชัน Lazada ก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีบัญชีในแอปพลิเคชัน Lazada นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเขามาแล้วก็กดสมัครไปได้เลยนะคะ แล้วพอเพื่อนๆมีบัญชีในแอปพลิเคชัน Lazada แล้วเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปสมัคร Affiliate Lazada พร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่แถบคำว่าบัญชีค่ะ เลื่อนตาลงมานะคะ จะเจอคำว่า LazAffiliate นะคะ ก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครเนี่ยนะคะ เขาจะมี pop-up มาให้เพื่อนๆกดสมัครนะคะ สามารถกรอกข้อมูลไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ มีเบอร์โทร มีอีเมลนะคะ แล้วพอเพื่อนๆกรอกอีเมลเนี่ย กดรับรหัสนะคะ ผ่านทางอีเมล แล้วเอารหัสที่เขาส่งมาทางอีเมลอะค่ะ มากรอกนะคะ แล้วก็กดยอมรับไปได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน คือมันง่ายมากนะคะ นี่เราเดินทางมาน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องไปทำต่อเลยนะคะ คือเพื่อนๆจะต้องไปกรอกข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆต่อค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า เอ้ย เพื่อนๆอ่ะมีตัวตนจริงๆนะ ก็จะเข้าไปที่แท็บบัญชีของฉันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์ที่มันเป็นเหมือนฟันเฟืองขวามือด้านบนนะคะ ก็ติ๊กเข้าไปได้เลยนะคะ เราจะเจอข้อมูลส่วนที่เป็น account information เพื่อนๆจะต้องไปกรอกให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราหารายได้นะคะ เขาจะไม่สามารถโอนเงินมายังบัญชีของเพื่อนๆได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าบัญชีของเพื่อนๆอ่ะคืออะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปกรอกข้อมูลตรงนี้ด้วย นะคะพอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เรากรอกทั้งหมดสามแถบด้วยกันสำหรับแถบแรกนะคะก็คือแถบข้อมูลทั่วไปเนาะซึ่งเราสามารถอ้างอิงข้อมูลตรงนี้ในบัตรประชาชนของเราได้เลยนะคะทีนี้นะคะเพื่อนๆจะเจอช่องที่เขียนว่ารหัสผู้แนะนำสำหรับช่องนี้นะคะเดียแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะสามารถกรอกรหัสผู้แนะนำที่เดียแปะที่หน้าจอได้เลยนะคะอันนี้เป็นรหัสของเดียเองค่ะเผื่อเพื่อนๆนะคะจะได้รับเครดิตในการอนุมัติที่เร็วขึ้นนะคะเพราะว่ารหัสผู้แนะนำอ่ะมันมีตัวตนจริงๆนั่นก็คือเดียนะคะถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะคะก็สามารถไป copy รหัสที่ใต้คลิปเดียได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเดียแปะเอาไว้ให้เนาะโอเคหลังจากที่เรากรอกรหัสผู้แนะนำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะต้องไปกรอกลิงก์โปรไฟล์ของเราค่ะสำหรับใครมีช่องทางไหนก็กรอกไปได้เลยนะคะ Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter อะไรแบบนี้ค่ะสำหรับแถบที่สองเนี่ยก็จะเป็นแถบที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลธนาคารของเรานะคะพอมาแถบที่สามนะคะทุกคนก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเสียภาษีสำหรับใครเนี่ยที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะให้ติ๊กคำว่าไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่ามีการจดทะเบียน แวต นะคะให้ติ๊กคำว่าใช่แล้วก็กรอกข้อมูลบริษัทของเพื่อนๆไปนะคะหลังจากที่เพื่อนๆกรอกข้อมูลในส่วนของ Account Information แล้วก็กดส่งไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะสถานะมันก็จะขึ้นว่ารอตรวจสอบนะคะซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะก็แค่รอไปค่ะทุกคนไม่ได้มีอะไรนะคะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการสมัครนะคะเสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะโดยเดียแนะนำนิดนึงค่ะว่าเวลาที่เรากรอกข้อมูลอะไรไปแนะนำให้เป็นข้อมูลที่เป็นจริงทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าการที่เรากรอกข้อมูลที่เป็นเท็จหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยบางทีพอเขาตีกลับมามันก็ต้องใช้เวลาอีกดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการหาเงินของเรานะคะดังนั้นก็กรอกข้อมูลทุกอย่างให้เป็นจริงไปเลยนะคะที่จะได้แบบผ่านฉลุยไปเลยนะคะ หลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะโดยไอสถานะที่เรากรอกข้อมูลไปเมื่อกี้ถ้าสมมติว่ามันยังขึ้นว่ารอตรวจสอบอยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียเวลารอนะคะเราก็สามารถทำแล้วก็สะสมยอดค่าคอมมิชชั่นของเราไปได้เรื่อยๆเนาะแล้วพอที่เรากรอกเข้าไปมันได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วอะค่ะเขาก็จะค่อยโอนเงินมาให้กับเพื่อนๆหลังจากได้รับการอนุมัตินะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาด้วยเพราะว่าเวลาทำเงินของเรามันมีค่านะคะทุกคนมาโดยเริ่มแรกนะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยเลือกสินค้าใน Lazada ที่ทุกคนนะอยากจะไปแชร์ต่อให้กับคนอื่นก่อนเนาะเราสามารถเลือกจากสินค้าที่เราเคยใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเราเคยกินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแบบเนี้ยเราก็สามารถเลือกมารีวิวได้เลยนะคะตริงอ่ะเดี๋ยวเดียจะมาจำลองให้ดูไปเลยแล้วกันนะคะก็สำหรับไดร์เป่าผมอันนี้นะคะเป็นอะไรที่คิดไม่ผิดจริงๆที่ซื้อน้องมาเพราะว่าตั้งแต่รู้จักน้องมานะไม่เคยใช้ที่หนีบผมเลยอะมันเป็นไดร์เป่าผมที่หลังเป่าอะเฮ้ยมันทำให้ผมตรงเพราะว่าตัวน้องเองอะเขามีประจุไอออนค่ะคุ้มค่าแก่การลงทุนจริงๆแล้วพอเดียได้สินค้าที่เดียอยากจะไปรีวิวต่อแล้วเดียก็จะหาสินค้าเนี้ยนะคะในแอปพลิเคชัน Lazada ค่ะก็ search เข้าไปได้เลยนะคะพอเพื่อนๆได้สินค้าที่อยากจะไปรีวิวต่อในร้านค้าที่เพื่อนๆคัดให้กับเขาแล้วอะค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะคลิกสัญลักษณ์ลูกศรที่อยู่ข้างๆตะกร้านะคะหรือว่าสัญลักษณ์ลูกศรที่อยู่ข้างๆหัวใจก็ได้ค่ะคลิกตรงไหนก็ได้เลยนะคะให้ทุกคนคลิกคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะเราจะต้องนำเอาลิงก์อันนี้นะคะไปแปลงใน LazAffiliates กันต่อค่ะก็จะเข้าไปที่หน้าหลักนะคะแล้วก็กดคลิกเข้าไปที่แท็บคำว่าบัญชีนะคะแล้วก็กด LazAffiliates นะคะทุกคนจะเห็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นโซ่ที่ขวามือด้านบนนะคะเป็นตัวที่จะช่วยเราแปลงลิงก์ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรากดวางลิงก์ที่เรา copy ลิงก์ไปเมื่อกี้อะค่ะก็กดยืนยันได้เลยค่ะแฟบเขาจะขึ้น pop-up มาให้กับเพื่อนๆและสามารถกดคำว่าแชร์หรือว่ากดคำว่าคัดลอกลิงก์ก็ได้ค่ะเขาก็จะมีข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆเลยค่ะว่าถ้าสินค้าตัวนี้มันโดนไปแชร์ต่อเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นอะถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะของราคาสินค้าหรือว่าคิดเป็นเงินก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทสมมุติว่าถ้าเราขายได้ทั้งหมดสิบเครื่องเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยนะคะก็เอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณสิบไปเลยค่ะอืมแล้วพอเราทำการแปลงลิงก์แล้วคัดลอกลิงก์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็เอาไปวางในช่องทางโซเชียลของเราได้เลยนะคะจะวางใน Twitter ก็ได้นะคะ YouTube ก็ได้ Story Instagram ก็ได้นะคะหรือว่าใน Facebook ก็ได้เหมือนกันนะคะลองไปเลือกดูนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะแปะลิงก์ในช่องทางไหนเนาะเวลาที่มีคนเขากดคลิกลิงก์ของเราแล้วเขากดสั่งซื้อผ่านลิงก์ของเราแล้วปุ๊บและคำสั่งซื้อนั้นมันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเข้ามาในโปรแกรม Affiliate ของเราเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้อย่างแน่นอนนะคะก็คือเมื่อเช้าได้กินข้าวอะไรมาค่ะ อย่าเกลียดเดียนะคะเข้าเรื่องดีกว่าค่ะคือเดียคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้อย่างแน่นอนเนาะว่าหลังจากที่เราเริ่มทำไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมีคนกดคลิกลิงก์เนี่ยไปแล้วกี่คนมีคนสั่งซื้อผ่านลิงก์ของเราอะซื้ออะไรไปบ้างรวมไปถึงว่าเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเราจะดูข้อมูลตรงนี้ได้ยังไงนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยนะคะเข้าไปที่แอป Lazada คนดีคนเดิมเหมือนเดิมนะคะก็เข้าไปที่บัญชีนะคะแล้วก็เลือก LazAffiliates เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เข้าไปที่แท็บคำว่ารายงานค่ะเพื่อนๆก็จะเจอ Data ทางการเงินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดียจะมาตีกรอบให้เพื่อนๆนะคะว่าแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่หมายถึงอะไรบ้างอย่างเช่นตรงส่วนที่หนึ่งอะค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นยอดรวมค่าคอมมิชชั่นย้อนหลังหนึ่งเดือนถ้าใครเริ่มทำเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ขึ้นนะคะหรือว่าแถบขวามือด้านบนตรงคำว่าประวัติรายได้อะค่ะอันนี้มันก็จะเป็นยอดรายได้นะคะตั้งแต่สิบสองเดือนที่ผ่านมาของเราอย่างแถบที่สามเนี่ยนะคะเขาก็จะหมายถึงยอดรวมค่าคอมมิชชั่นโดยประมาณของเดือนปัจจุบันของเราค่ะและแถบที่สี่เนี่ยนะคะก็จะเป็นยอดรวมค่าคอมมิชชั่นโดยประมาณในหนึ่งปีของเรานะคะโดยที่ถ้าเรานะคะอยากรู้ข้อมูลให้มันลึกลงไปอีกนะคะว่าแล้วเราได้ค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าอะไรบ้างมีคนสั่งซื้ออะไรเราไปบ้างเนี่ยนะคะให้เรานะคะคลิกเข้าไปที่รายละเอียดสินค้าค่ะให้เพื่อนๆนะคะเลือกช่วงวันเวลาและปีที่เพื่อนๆอยากจะดูข้อมูลนะคะว่าเราอยากจะดูข้อมูลในช่วงเวลาไหนนะคะก็จะมีสิ่งที่แสดงมาให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะสำหรับ Data ในส่วนของคลิกเนี่ยนะคะอันนี้มันหมายถึงว่ามีคนเนี่ยเขาคลิกผ่านลิงก์สินค้าอะไรของเราไปแล้วบ้างแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นกับทุกรายการที่เขาคลิกนะคะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาคลิกแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื้อเนาะออเดอร์เนี่ยนะคะหมายถึงสินค้านะคะที่เขาเนี่ยมีการกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ของเราไป ให้เราดูที่สถานะที่บริเวณขวามือด้านบนสำหรับสถานะ pending เนี่ยไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะได้ด้วยนะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขากดสั่งซื้อผ่านลิงก์ของเราไปแล้วก็จริง แต่เขาอาจจะยังไม่ได้กดจ่ายเงินก็ได้ ถ้าเขากดยกเลิกเนี่ยเราก็จะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นจากสินค้านั้นนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราได้จากสินค้าไหนบ้าง ให้เราไปดูตัวสินค้าที่มันขึ้นสถานะว่าจะได้รับเงินค่ะ อันนี้หมายความว่าเราจะได้รายได้จากมันแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถไปดูข้อมูลหลังบ้านของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เดียเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องอยากรู้อย่างแน่นอนนะคะ ก็คือในเรื่องของการโอนเงินมาให้กับเราค่ะ เวลาที่เขาจะโอนค่าคอมมิชชั่นมาให้กับเราเนี่ย ส่วนแรกเลยก็คือไอ้ข้อมูลที่เราเคยกรอกสมัครไปอะค่ะ ตรงส่วนที่เป็น account information เราต้องได้รับการอนุมัติก่อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ก็คือเราจะต้องมีค่าคอมมิชชั่นเกิน สามร้อย บาทก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมี สอง เงื่อนไขเนี้ยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มโอนเงินมาให้กับเพื่อนๆแล้วค่ะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันจะโอนย้อนหลังมาให้เราเดือนหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราเริ่มทำ affiliate เดือนมกราใช่ไหมคะ เขาก็จะโอนมาให้กับเพื่อนๆเนี่ยเดือนกุมภานะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าทำไมหนูยังไม่ได้เงินเลย อันนี้ก็อาจจะต้องรอดูก่อนนะคะ ว่าสถานะตอนที่เพื่อนๆกรอกตอนสมัครอ่ะมันสมบูรณ์แล้วหรือยัง ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยถึง สามร้อย บาทแล้วหรือยังนะคะ ถ้าสมบูรณ์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ค่าคอมมิชชั่นเขาก็จะอัปเดตย้อนหลัง หนึ่ง เดือนนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆนะคะ จะปล่อยมือเดียแล้วก็ไปหารายได้กันเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะเดียขอมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เพื่อนๆหารายได้มากขึ้นจากการทำ Lazada Affiliate ละกันค่ะสำหรับ trick ข้อแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ เอ้ยขอร้องนะคะ ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Affiliate คนดีคนเดิมเหมือนเดิม เราจะเจอคำว่า Newbie Bonus ค่ะสำหรับ Newbie Bonus เนี่ยนะคะเขาจะเป็นแคมเปญพิเศษสำหรับคนที่เริ่มทำ Lazada Affiliate ค่ะ โดยการที่เราจะได้เงินเราจะต้องนำเอาสินค้าในแอปพลิเคชัน Lazada เนี่ยนะคะไปแชร์ต่อ และเราจะต้องมีคำสั่งซื้ออย่างน้อยแค่ หนึ่งคำสั่งซื้อค่ะ ก็ได้รับไปเลยค่ะ ห้าสิบ บาท ในช่องทาง Lazada Affiliate เนี่ยเขามีแคมเปญหรือมีกิจกรรมให้เราหารายได้พิเศษเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะ วิธีการจะดูว่าเขามีแคมเปญอะไรบ้างเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะเจอแบนเนอร์ด้านบน อย่างตอนนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะมีแคมเปญนี้ค่ะ ภารกิจออเดอร์รับโบนัส เก้าพัน บาทนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งใน ยี่สิบเก้า วันนี้นะคะ ถ้าเราได้จำนวนออเดอร์ตามภารกิจที่เขากำหนดมา เราก็จะได้รับโบนัสเสริมไปเลยนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยมีออเดอร์ถึง สิบ ออเดอร์ใช่ไหมเราก็จะได้รับเงิน สองร้อย บาท หรือว่าถ้าใครแบบ advance มากนะคะ มีถึง หกร้อยสี่สิบ ออเดอร์เนี่ยทุกคนก็จะได้ เก้าพัน บาทค่ะ ซึ่งไอโบนัสที่เราได้ตรงนี้นะคะ ยังไม่รวมกับค่าคอมมิชชั่นที่เราได้รับอีกด้วยนะคะ ลองมาดูแคมเปญเขาบ่อยๆนะคะ ว่าเขามีแคมเปญอะไรพิเศษบ้างนะก็จะได้เงินเสริมมาจากตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำนั่นก็คือการเลือกสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นเยอะๆ หรือว่าการเลือกสินค้าที่ราคาสูงนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะ ในแอปพลิเคชัน Lazada เนี่ยสินค้าแต่ละรายการเนี่ยนะคะเขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นมาไม่เท่ากัน แล้วก็รวมไปถึงว่าเวลาที่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเนี่ยมันจะผันตรงไปกับราคาสินค้าด้วย อย่างเช่นสมมติว่าเดียนะคะแชร์สินค้าทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันเนาะชิ้นหนึ่งเนี่ยราคา หนึ่งร้อย บาท อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยราคา หนึ่งพัน บาท และทั้งสองสินค้านี้นะคะ ให้อัตราค่าคอมมิชชั่นเท่ากันก็คืออยู่ที่ สาม มเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะว่าไอสินค้าที่ราคา หนึ่งพัน บาทอ่ะเดียก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นที่มากกว่านั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะให้เพื่อนๆนะคะลองเลือกสินค้าในราคาที่สูงเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงกว่าสินค้าราคาที่ต่ำนะคะรวมไปถึงให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะเลือกสินค้าที่ให้อัตราค่าคอมมิชชั่นเยอะๆค่ะและอันนี้เป็น trick เลยนะคะทุกคนว่าแล้วเราจะมีวิธีการหาสินค้าที่แบบมีค่าคอมมิชชั่นสูงๆได้ยังไงเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะแล้วเราก็เข้าไปที่โปรแกรม LazAffiliate เหมือนเดิมนะคะอย่างที่เดียบอกไปเวลาที่มันมีแคมเปญอะไรพิเศษเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูข้อมูลตรงแบนเนอร์ด้านบนได้เลยนะคะเห็นคำว่าแคมเปญรับค่าคอมพิเศษกับร้านค้าพิเศษพอเพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเขาอะคัดสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงๆอะมาให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆก็สามารถเลือกสินค้าในหน้านี้นะคะไปแชร์ต่อได้เลยนะคะเห็นไหมทุกคนคือแบบเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นคือเยอะมากอย่างอันเนี้ย สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็สามารถเลือกสินค้าจากหน้านี้ได้เหมือนกันนะคะก็จะเป็นสินค้าที่แบบให้ค่าคอมมิชชั่นพิเศษนั่นเองนะคะอันนี้เดียวว่ามันเป็นอีกหนึ่งโอกาสละกันค่ะสำหรับใครที่ยังมีผู้ติดตามน้อยอยู่นะคะหรือว่าคิดว่าน่าจะมีคนกดคลิกลิงก์เราน้อยแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะคะก็อยากให้ลองไปทำดูนะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งดีๆที่เดียอยากจะมาแชร์และอยากมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับการหารายได้นะคะผ่านช่องทาง LazAffiliate หรือว่าช่องทาง ลาซาด้า ก็หวังว่ามันจะช่วยเพื่อนๆนะคะหารายได้นะคะเข้าบัญชีของเพื่อนๆเนาะเพราะเดียบอกเลยว่ามันเป็นวิธีการหารายได้ที่เราอ่ะไม่ต้องลงแรงอะไรเยอะเลยนะคะเราแค่ปล่อยลิงก์ทิ้งไว้อะค่ะแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวระบบเขาก็จะรันไปเองว่าสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยนะคะเดียไม่อยากให้เพื่อนๆท้อเลยนะเพราะว่าเดียก็คือคนนึงค่ะที่ไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะแต่เดียเชื่อค่ะว่าการที่เราทำคอนเทนต์ที่ดีการที่เราทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจหรือว่าดึงดูดหรือว่าแตกต่างเนี่ยสักวันนะทุกคนคอนเทนต์ของเราอ่ะมันจะได้รับการมองเห็นอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยก็สู้ๆกันต่อไปค่ะหาเงินไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ข้อสงสัยเนี่ยมาในคอมเมนต์ YouTube ของเดียได้เลยถ้าเดียเห็นคอมเมนต์ไหนอะเดียตอบทุกคนอย่างแน่นอนค่ะแต่ถ้าเดียไม่ได้ตอบเนี่ยแสดงว่าเดียไม่เห็นนะคะก็สามารถคอมเมนต์ย้ำๆมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเดียไปตอบให้นะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะทุกคนเนี่ยอยากขอกำลังใจนิดๆนะคะช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยค่ะยังไงก็ขอฝากทุกช่องทางของ Holidear ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะ Facebook Page ใน TikTok นะคะรวมไปถึงช่องทางนี้ด้วยนะคะแค่เพื่อนๆแบบคอมเมนต์หรือว่าเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe อะแค่นี้เดียก็แบบหายเหนื่อยแล้วค่ะทุกคนเหมือนเป็นการเติมพลังในการทำคลิปให้กับเดียแล้วอะเอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้เดียไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ